อ่ะเรากลับมาที่เทน
เอาเชิญ
ว่า
ก็เขาประกาศเรียบร้อยแล้วเป็นทางการแล้ว
โอ้ที่เขา ให้สัมภาษณ์เขาอธิบาย
เขาว่าไงบ้างเขาว่าไงบ้างพี่ jackie
ก็เขาบอกว่ามันมันถึงจุดที่เขาต้องการความท้าทายใหม่ๆในชีวิตเพราะเขาอยู่กับทีมมา
อืม
ยี่สิบ ปี
อืม
เขาบอกเลยทุกนาทีทุกวินาทีนี่มีคุณค่าเขาภูมิใจที่ได้เป็นนักเตะลิเวอร์พูล
นี่
แต่มันมาถึงจุดและจุดนั้นก็มาถึงก็คือตอนนี้
ก็คือวันนี้แหละ
อืม
ก็อย่างที่เราคุยคุยกันนะว่าคือเทนต์มันมันได้หมดแล้วอะ
ช่วงเวลานี้ ใช่
พอถึงจุดอาจจะไปมาดริดหรืออะไรก็แล้วแต่มันเป็นไปว่าเขาไม่ได้
แต่เขายังไม่ได้บอกใช่ไหมว่าเขาไปไหน
ไม่ได้บอก
โอเคเขาแค่บอกว่าอำลากันนะ
แต่จูดบอกเราแล้วไงจูดบอกเราแล้ว
ไปบอลหมัดมั้งเว้ย ไอ้ดำนี่
ไปไปเที่ยวบอลหมัดไปเที่ยวชายทะเล
เอาไปเที่ยว
มันเออเรื่องนี้มันมีครั้งหนึ่งไหมที่ใครบอกว่าอะไรนะที่เขาโพสต์ว่าเอาไหมเทนจะเซ็นสัญญาฟรีแล้วไอ้ทีมนั้นบอกไม่เป็นไร
ว่า
thank you พี่ดอมจำได้ป่ะเออทัน
ทรันเมียทรันเมีย
ทำเนี่ย
เมียก็
อ๋อ
ทรันเมียโลเวอร์
ทีมในเมืองลิเวอร์พูลเหมือนกันไง
ใช่ใช่
เออ
เออเออ
มันก็คืออยากให้ใจมันก็ไอแฟนลิเวอร์พูลมันก็มีร้อง
จ้ะ
คือก่อนหน้าแฟนลิเวอร์พูลก็ร้องตลอดร้องแล้วก็
อ่า
เออเราจะเป็นแชมป์ลีกนู่นนี่นั่นแล้วก็เทรนต์กำลังจะจะ leave จะออกจะไปจากทีมแล้วก็ไอ้ทรยศ
อ่าอ่า อ๋อก็จะมีบางคนที่เขาไม่เข้าใจ
แฟนลิเวอร์พูลก็จะมีอย่างนี้ฝรั่งฝรั่งเออ เขาจะมีอย่างนี้เออคือคือเราก็เข้าใจในทั้งสองมุมนะแฟนบอลก็อยากจะเห็นเด็กสร้างอยู่กับทีมไปนู่นนี่นั่นอะไร
จ้ะเป็น one club man ว่าไป
ใช่แต่ว่ามันก็เป็นอาชีพเขาอ่ะเขา
อืม
โอเคถ้าเขาไม่ไปมันก็ดีแต่เขาจะไป
ก็อวยพรเขาไป
มันก็ไปเขาก็มันมันก็ไม่ได้ทำอะไรเสียหายกับทีมเนี่ยมันก็สร้างความสำเร็จมาต้องเยอะ
ก็อย่าย้ายกัน อืม เอาเขาก็อาจจะมองว่าเอาไม่ได้เงินสักแดงเลยเว้ยเฮ้ยปล่อยเป็นจบ
อันนี้ไม่ใช่ความผิดเทรนต์นี่
อ๋อ
มันเป็นต้องสโมสรต้องคุยเรื่องสัญญา
เออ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 
เออใช่ไหม
อ่ะแล้วสมมติต่อก่อนได้ไหมล่ะ แล้วก็ค่อยย้าย
ถ้า ถ้าต่อผมว่ามาดริดไม่ซื้อ
ก็เขาคุยไม่รู้เรื่องไง
อ๋อ
อืม
เข้าใจป่ะเพราะถ้าต่อค่าตัวค่าตัวจะจะรุนแรงมาก
โอ้แต่ช่วงหลังมาดริดไม่ค่อยซื้อนะพี่ดอมนะ
ใช่ไม่คือ
ใช่ใช่ใช่
ผมมองงี้นะเออ
อาจจะข้อเสนอก็ไม่คือคือมองว่าสามคนเนี้ยแต่อย่างที่เราคุยกันว่า
อืม
จ้ะ
เขาก็มองอะไรก่อนหลังอะไรที่แบบ
อืมอืมอะไรที่มันควรจะต้องอยู่
คือยังไงสามคนมันไม่ได้อยู่แล้ว
อืม
อ่าใช่เพดานเงินเดือนไม่
มันมันแพง
อืม
อันนี้ไม่ใช่ว่าเดี๋ยวบางคนมาฟังทีหลังเฮ้ย
พอ
อืม
มึงมึงมาพูดหลังจากเขาย้ายนี่แบบเขาพูดกันมาก่อนแล้วว่าเขาต้องคิดว่าสามคนน่ะสัปดาห์ละล้านปอนด์เนี่ยเขาต้องเลือกแล้ว
อืมอืม ใช่
อืม
จะเอาใครไว้
ใช่ใช่ก็สรุป
เพราะเขาไม่เขาไม่ไม่จ่ายให้หมดอยู่แล้ว
สรุปเขาเลือกฟันไดสี่แสนโมซาร่าสี่แสน
อ่า เออเขาก็ไม่เลือก
ครับ
แล้วก็เหลือแก๊ปอีกสองแสนเพื่อ
เทน
อืม
สมมุติจะ
อืม
อ่า
ต่อใครเพิ่มหรือจะดึงใคร
อืม
อะไรก็ว่าน
มาใหม่
อืม
ไปใช่คราวนี้ก็มันก็เป็นแนวทางของแต่ละทีม
อ่ะว่ากันไป จ้ะ
เพราะฉะนั้นก็จะไปโทษเทรนต์กันไม่ได้เทรนต์มันก็มันก็ต้องมีเขาทุกคนต้องมีจุดยืนของตัวเองสโมสรก็มีจุดยืนของตัวเอง
อืมอืม เออเออ จ้ะ
เทรนต์เขาคงรู้แหละว่าเขาไปที่อื่นเขาได้เยอะกว่านี้
อืมแล้วก็อาจจะต่อยอดในเรื่องของความท้าทายนะเรื่องข่องเกียรติยศอะไรก็ว่ากันไป
ใช นู่นนี่นั่น มันมันก็โอเคนะเพราะว่าคนเราทำงานมาถึงจุดหนึ่งของเขาอะนะมันแบบจุดปุ๊บ มันก็ต้องการการเปลี่ยนแปลงอะไรใหม่ๆ
อืม